ค่ะค่ะขณะที่พนักงานธกสนับร้อยคนได้ร่วมใจกัน บริจาคเงินเข้ากองทุนกองช่วยเหลือชาวนา เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับชาวนาที่ยังไม่ได้รับเงินจากโครงการรับจำนำข้าว พร้อมเตรียมเดินรณรงค์เชิญชวนประชาชนร่วมกันนะคะ คุณณัชนนท์อาภาศิรัตน์มีรายงานค่ะ
พนักงานของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกสกำลังมอบเงินบริจาคและสมทบกองทุนช่วยเหลือชาวนาที่ธกสจัดขึ้นเพื่อนำเงินดังกล่าวมอบให้กับชาวนาที่กำลังเดือดร้อนและยังไม่ได้รับเงินจากโครงการรับจำนำข้าว โดยพนักงานรายนี้ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้บริจาคเงินช่วยเหลือชาวนาและทำงานใกล้ชิดกับชาวนามาโดยตลอดยืนยันกับทีมข่าวว่าเข้าใจถึงความเดือดร้อนของชาวนาเป็นอย่างดีและเห็นว่าการบริจาคเงินครั้งนี้จะสามารถทำให้ชาวนาที่ต้องการได้รับความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนสามารถมีเงินนำไปหมุนเวียนใช้ในฤดูการผลิตใหม่ได้
เพราะเราอยาก คลายคลายความทุกข์แล้วก็ปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องชาวนา เต็มความสามารถที่พี่น้องเราชาวธกส จะสามารถดูแล พี่น้องชาวนาได้ซึ่งคนเหล่านี้ถือเป็นว่าเป็นผู้มีพระคุณที่ดูแลธกส ด้วยดีอย่างตลอดมาครับผม
นอกจากนี้ธกสทั่วประเทศเตรียมเดินรณรงค์เชิญชวนให้ประชาชนที่สนใจเข้าร่วมบริจาคและสมทบเงินได้สามรูปแบบคือในรูปแบบเงินบริจาคการสมทบเงินเข้ากองทุนชนิดคืนต้นไม่มีผลตอบแทนและสมทบเงินเข้ากองทุนชนิดคืนต้นและมีผลตอบแทนซึ่งสามารถบริจาคได้โดยไม่จำกัดจำนวนโดยมีขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งพัน บาท
ในการดำเนินงานนั้นก็จะมีพนักงานทั้งในสำนักงานใหญ่และก็สาขาทั่วประเทศเนี่ยออกเดินตลาดนะครับเพื่อเชิญชวนประชาชนคนไทยเนี่ยให้ได้เข้ามาแสดงน้ำใจนะครับซึ่งเป็นสัญลักษณ์สำคัญของสังคมที่มีความเอื้ออาทรต่อกันนะครับเพื่อที่จะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของ พี่น้องเกษตรกรที่เป็นชาวนานะครับที่ยังไม่ได้รับเงินจากตามใบประทวนนะครับ
อย่างไรก็ตามวันแรกธกสสามารถระดมเงินเข้ากองทุนบริจาคช่วยเหลือชาวนาได้กว่า สิบ ล้านบาทซึ่งเป็นเงินทุนหมุนเวียนของธนาคารและยังสมทบเข้ากองทุนชนิดคืนต้นไม่มีผลตอบแทนอีกหนึ่งร้อยล้านบาทการจัดตั้งกองทุนช่วยเหลือชาวนาเป็นไปตามพรบธกส และไม่มีผลกระทบต่อสาธารณะของธกส ขณะที่กระทรวงพาณิชย์จะเร่งระบายข้าวเพื่อนำเงินมาจ่ายให้กับชาวนาอีกเดือนละ แปดพัน ล้านบาทถึง หนึ่งหมื่น ล้านบาทระหว่างรอเงินกู้จากกระทรวงการคลัง กองทุนช่วยเหลือชาวนาวงเงิน สองหมื่น ล้านบาทเริ่มเปิดรับเงินบริจาคและสมทบตั้งแต่วันที่ สาม มีนาคมถึง สามสิบ มิถุนายนและจะสิ้นสุดโครงการในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมทยอยจ่ายให้กับชาวนาที่ยังไม่ได้รับเงินจำนำข้าวตามลำดับใบประทวน นี่เป็นอีกหนึ่งความพยายามที่จะร่วมกันบรรเทาความเดือดร้อนให้กับชาวนาเป็นการแสดงให้เห็นถึงความมีน้ำใจของคนไทยที่ไม่เคยทอดทิ้งกัน